ต้มแกงใช้หม้อใช้เตาอะไรวะ ใช้เตาอังโล่ <laughs> เตาอังโล่นี่จ้า ต้ม จืด ต้มจืด หน่อไม้ใส่กระดูกหมู มาจ้ากินข้าวน้ำกันจ้า นี่ หน่อไม้ชิ้นใหญ่ๆสะใจ หอมโกโก้เลยจ้า ต้มจืดกระดูกหมูใส่หน่อไม้ ฝนตกฟ้าร้องคืนคืนคืน พี่โฟนรอกินพี่โฟนครับสวัสดีครับพี่โฟนครับ นี่ รอกิน รอกินต้มจืดกระดูกหมูแล้ว หอมไหมลูก
หอม มีน้องใหญ่ด้วย
โอ้มีน้องใหญ่ด้วยกระดูกหมู
มันกินหรือเปล่าคาวอะ
นี่จ้ะ